3 คู่ในค่ำคืนนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางคัดเน้นทั้งหมด 3 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย และใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมเรามาจัดให้ก็เปิดหัวไปที่ทางศึกคาราบาวคัพอังกฤษก่อนเลยนะเป็นคู่ทางฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่านัดแรกที่เจอกันมาเนี่ยเป็นทางลิเวอร์พูลนะครับชนะไปได้2-1แต่ต้องบอกว่าในลีกเนี่ยก็เป็นทางลิเวอร์พูลนะครับก็เล่นในแอนฟิลด์ก็ชนะไปได้ 4-3 วันหลังๆมานี้คือลิเวอร์พูลชนะทางฟูแล่มได้ไปขาดเลย แล้ววันนี้ต้องเล่นในบ้านฟูแล่มครับฟูแล่มก็ต้องการที่จะเก็บชัยชนะอย่างมาก โดยการที่จะไปแข่งต่อให้ได้นะอย่างน้อยคือต่อเวลาก็ยังดี แต่ถ้ามองในเรื่องมาตรฐานของทางฟูแล่มแล้วเกมในบ้านก็ถือว่าดูโดดเด่นมากนะครับโดยการ 6 เกมหลังสุดเนี่ยแพ้เพียงแค่นัดเดียวครับชนะทางวูลแฮมตันนอตติงแฮมเวสต์แฮมหรือจะเป็นอาร์เซนอลเองฟูแล่มก็ทำได้ กับการกับทางลิเวอร์พูลครับที่ฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าดูโดดเด่นครับโดยการที่ไม่แพ้ใครมาแล้ว 8 นัดติดครับโดยการที่ชนะมา 5 นัดติดครับแล้วก็มีเสมอ1นะครับผมเสมออาร์เซนอลแล้วก็ชนะทางเวสต์แฮมมาได้แล้วก็เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถือว่ามาตรฐานของทางลิเวอร์พูลถือว่าดูโดดเด่นอย่างมาก แล้วก็ในเรื่องตัวความพร้อมก็เริ่มกลับมาเยอะแล้วนะครับผมก็อาจจะไม่เต็ม 100% แต่ผมก็มองว่าอาจมาสัก 60 70 80% เริ่มมาแล้วนะครับผมกลับกันกับในเรื่องของทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับที่ความพร้อมก็จะมีเรื่องของตัวที่ไปช่วยทีมชาติเดียวแต่ที่เหลือก็กลับมาพร้อมหมดแล้วนะครับแต่ต้องบอกโดยรวมครับในเรื่องอย่างที่ผมบอกว่าคู่นี้เวลาเจอกันทีไรในเรื่องแดนกลางเนี่ยทางฟูแล่มครับเขามีมาตรฐานที่แดนกลางที่เหนียวมากแน่นมากๆเลยนะครับผมกับการกระทางลิเวอร์พูลเนี่ยที่มีในเรื่องแนวรุกที่มันดูเฉียบคมและการจบสกอร์ที่มันดูเฉียบขาดมากกว่า แต่ถ้าจะบอกในเปรียบเทียบไป2ทีมนี้ครับก็จะเป็นการวัดกันระหว่างเรื่องแดนกลางครับว่าของใครเจ๋งกว่าแต่ถ้ามองเรื่องแนวรุกครับลิเวอร์พูลกินขาดจริงสำหรับในวันนี้ แต่วันนี้ทางลิเวอร์พูลต้องมาเยือนครับอย่างน้อยคือเสมอไว้ก่อนเพื่อผ่านเข้ารอบไปแบบชิวๆนะครับผมแต่ผมมองว่าทางฟูลแลมก็คงไม่ยอมง่ายๆครับผมก็ยังมองว่าอาจจะจบในเรื่องของสกอร์ 2-1 นะครับผมหรือว่าจบไปที่ 3-1 4-1 ไปเลยนะนัดนี้ผมเลยมองว่าลุ้นเชียร์ที่สกอร์สูงดูไปง่ายสุดแล้วครับจิ้มไปที่สูงคู่นี้ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่2ที่ผมจัดให้นะครับผมก็เป็นในเรื่องของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนั่นเองนะครับเป็นคู่ยุงทองลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางนอริชซิตี้นั่นเองนะครับก็ต้องมาบอกว่าคู่นี้ที่เคยเจอกันมานัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางลีดนะบุกไปเยือนนอริชก็ชนะไปได้3-2นั่นเองแต่ต้องบอกว่าฟอร์มของทางลีดเนี่ยดูโดดเด่นครับโดยการ4เกมหลังสุดแล้วนะครับผมที่เขายังไม่แพ้ใครเลยโดยชนะมา4นัดติดนัดล่าสุดเนี่ยโอ้โหก็โดนเปตันขึ้นนำก่อนแล้วกลับมาชนะได้ด้วยสกอร์2-1แต่ว่าผมให้สูงไปก็ได้ยิ้มหวานกันไปเลยนะครับสำหรับคู่นี้แต่ถ้ามองในเรื่องฟอร์มของทางนอริชซิตี้แล้วครับผมก็ต้องบอกว่าดูโดดเด่นเหมือนกัน5เกมหลังสุดครับชนะไป3เสมอไป2ไม่แพ้ใครเลยถือว่าฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าดูใช้คำว่าโดดเด่นอยู่เหมือนกันอยู่ในระดับหนึ่งแต่ถ้าให้มองในเรื่องมาตรฐาน2ทีมนี้มันมีในเรื่องของการจบสกอร์ที่มันดูดีกันทั้งคู่ครับแล้วก็วันนี้นะผมต้องเล่นในอีแลนด์โรดบ้านของลีดครับถามว่ามาตรฐานใครดีกว่าก็ต้องพูดตามตรงว่าลีดดูดีกว่านอริชเยอะมากๆครับทั้งในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันหรือจะเป็นในเรื่องของลำดับในลีกเองนะครับผมก็เป็นทางลีดยูไนเต็ดที่ทำได้ดีกว่าแต่ผมมองว่า2ทีมนี้มันมีในเรื่องของกึ๋นความเป็นที่ เป็นทีมใหญ่ของในลีกนี้อยู่แล้วนะผมเป็นทีมใหญ่ของในดิวิชั่นนี้อยู่แล้วผมก็เลยมองว่าการที่จะเปิดเกมแรกใส่การเล่นแบบมันอย่างหยดติ๋งเนี่ยมีอย่างแน่นอนครับก็จะเป็นอีกหนึ่งคู่ผมมองว่าจะจบสกอร์สูงอย่างแน่นอนก็จิ้มไปที่สกอร์สูงคู่นี้ได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับก็เป็นในเรื่องของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางยูเนียนเบอร์ลินก็ต้องบอกว่าในเรื่อง head to head ครับเป็นทางบาเยิร์นมิวนิกทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับนัดล่าสุดบาเยิร์นมิวนิกกดไป3-0ครับแต่ต้องบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกครับนัดล่าสุดทำเจ็บแสบอย่างมากโดยการไปแพ้แวร์เดอร์เบเมนมานะครับผมแพ้คาบ้านเลยด้วยสกอร์1-0นะครับและทำให้ตอนนี้ครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็คะแนนทิ้งห่างออกไปอีกนะแต่ว่าถ้ามองเรื่องมาตรฐานเกมในบ้านแล้วนะครับผมชนะฮอฟเฟนไฮม์ชนะสตุ๊ตการ์ทมาได้มันถือว่ามาตรฐานดีมากๆแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงแพ้นัดล่าสุดกับการกระทางในเรื่องของยูเนียนเบอร์ลินนัดล่าสุดก็เสมอไฟบวกมาก่อนหน้านั้นครับชนะบีเลเฟลชนะโคโลนครับก็จะถือว่ามีมาตรฐานที่ใช้คำว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเพราะว่าในเรื่องความมั่นใจเริ่มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมบาเยิร์นถึงแพ้ทั้งที่ตัวความพร้อมถือว่าดูดีอย่างมากทั้งแฮร์รี่เคนนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของโทโชคิมมิดเองนะครับผมลีรอยซาเน่คิงลี่โกมองนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของโทมัสมุลเลอร์นะครับหรือจะเป็นในเรื่องของจามามูเซล่าความพร้อมมันดูดีมากๆแต่ก็ยังรู้สึกว่าในเรื่องการจบสกอร์เองหรือว่าเป็นในรูปแบบเกมเองนะครับผมทางบาเยิร์นมิวนิกก็มีจุดผิดพลาดเราเห็นอยู่ว่าการที่จะเน้นแบบว่าถล่มทลายเนี่ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะโดยการที่จะเล่นในบ้านนะครับผมเขาก็ยังเล่นแบบระวังระวังมากกว่านะผมไม่ได้เล่นแบบเปิดเกมแรกอร่อยแต่วันนี้กับการที่เขาแพ้มานัดล่าสุดนะครับผมถามว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมีโอกาสที่จะจบถึงไหม2ประตูเนี่ยผมบอกว่ามีโอกาสอย่างแน่นอนแต่ถ้าทะลุประตูที่3ไปเนี่ยผมว่าต้องมาลุ้นกันแต่ถ้าให้แบบกันเหนียวจริงผมแนะนำว่าให้กดบาเยิร์นมิวนิกไปที่2ประตูดีกว่าอย่างน้อยจบ2ประตูผมมองว่าบาเยิร์นมิวนิกมีแน่ๆครับให้จิ้มบาเยิร์นมิวนิกที่2ประตูได้เลยนะครับวันนี้ก็จัดไปได้ทั้งหมด3คู่นะครับตัวแรกก็มองไปที่ทางสูงลิเวอร์พูลตัวที่2นะครับผมมองไปที่ทางสูงลีดและตัวที่3มองไปที่ทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมจัดไปเน้นทั้งหมด3คู่ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ